กูตังหมดแล้วมึงรู้ไหม เหลือ700แล้วกูทำยังไงกูต้องเสียตังค์ให้พวกมึงกลับมากันอีกครั้งครับผมสวัสดีกันด้วยครับผมมาพบกับช่องอย่าให้โมโหนะครับผม ครั้งที่แล้วครับผม อะไรวะลืมครับผมวันนี้ก็จะมา มีทริคเล็กๆน้อยๆอีกครั้งครับผมแต่ทริคเนี่ยไม่รู้ว่าได้หรือเสียนะครับผมก็ต้องไปชมกันก่อนนะครับผมคือผมจะมาเล่นทริคนี้ครับผมคือ ทุน 1,000 บาทครับผม 1,100 ครับผมตีไป 1,000 บาทนั่นแหละ กับเบ็ด150 บาทครับผม ภายใน5 นาทีครับผมว่าจะถึง5 นาทีหรือว่าเกิน5 นาทีหรือ5 นาที จะเหลือหรือจะได้หรือจะขาดไปดูกันดีกว่าเลยครับผมกับทุน 1,000 บาทใน เบ็ดละ150ครับผม คือผมจะตั้งคลิปนี้ภายใน5 นาทีเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าทำ อาจจะจบไวกว่านี้ก็คืออาจจะเสียครับผมไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ไปเลยเบ็ด150ครับ ใจ จะนั้นได้ต่อจีเจอว่าไม่เป็นไรมันก็ต้องไปอยู่ดีก็รู้ฉันรู้ตัวฉันดีกว่าใครรู้ทั้งรู้ทั้งนั้นดีต่อใจ จะนั้นได้ต่อจีแต่ว่าไม่เป็นไรตังกูไม่เหลือเลยดีไอสัตว์ ไม่มันแต่ยังไม่เมื่อยลองก็ลองกับเขาโอ้ดีเหมือนกันจะเจอฉันยังไม่ลงว่ากูตังหมดแล้วมึงรู้ไหม เหลือ700แล้วกูทำยังไงกูต้องเสียตังค์ให้พวกมึงรู้บ้างไหมไอ้พวกเว็บเนี่ยมึงมีหลอกไปดิ โอ้โหไปดิ150แตกไปดิคอมโบไปอีกทีโอ้โหไม่เรียงวะ What the heck ไม่ลายวะ What the heck โอเคโอเคโอเค โอเค no bomb แพม โอ้โห เนี่ยดอกนี้อ๋อไม่ดอกนี้ล่ะ แล้วผมเหลืออีก4 นาทีฮะ โอ้ผมว่าไม่น่าถึง4 นาทีครับผม ตังฮะตัง ตัง ตัง โอ้โหยังให้ผมได้อยู่เหรอ ฉันรู้ตัวฉันดีกว่าใครเอา คนมันจะเสียมันก็ยังไม่เสียนะฮะ ก็คือมันไม่ยอมให้เราเสียแน่นอนครับผมไปต่อเลยเหลือ3 นาทีครับ ไปต่อโอ้โหเฮ้ย ได้มา300เมื่อกี้ก็ไปแล้วเนี่ยโอ้โห นี่ไงนี่ไงบอกเลยว่าพี่ไม่ยอมให้น้องเสียขนาดนั้นหรอกพี่จะให้น้องอยู่5 นาทีแล้วก็หมดตังค์ไปก่อนเนี่ย นี่ฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับสล๊อตฮะ ครั้งหนึ่งเจอกันเวที นี่ไงโอ้โห โบนัสโบนัสโบนัส ไอ้เหี้ยดอกสุดท้ายแล้ว ดอกสุดท้ายแล้วผมจะต้องไปแล้วนะฮะทุกคน คือผมต้องไปแล้วจริงๆเหรอเนี่ยหรือผมต้องไปแล้วจริงๆเหรอ โอ้โห ก็อย่างที่เห็นเลยครับผม ชีวิตจบกันฮะ ตอนเท่าเบท60เหรอ ก็อย่างที่เห็นเลยครับผมเบท150ในทุน 1,000 บาทสำหรับผมวันนี้เวลา 17 นาฬิกาหรือช่วงเย็นนะครับผมเสียครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผมมาทำที่เล็กๆน้อยๆครับผมเผื่อมันแตกแล้วเราอาจจะได้ เราได้ถ้าเราได้มันอาจจะได้เกินพันแน่นอนครับผมแต่ถ้าเราเสียเราก็เสีย1,000เท่านั้นครับผมสำหรับวันนี้ เอามันเหลือ60 บาทแล้วเราก็ใส่ไปเลย <laughs> มี3 บาทปะโอ้โหยังมีเบท3 บาทให้ผมเล่นด้วย เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมดูแล้วเราผมลองจะปั้นดูแล้วปั้นมาถึง150ดู ไอ้เหี้ย เป็น1 บาทมีป่ะเนี่ย ไม่มีแล้วครับผมสำหรับวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับผมเสียตังค์ไป1,000ฟรีๆฮะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ดีกว่าครับผมกับช่องอย่าให้โมโหนะฮะโมโหดิตังค์ผมหมดอ่ะ แต่ว่าคลิปพวกนี้ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองหรือเพื่อนๆที่เคยผ่านประสบการณ์การเสียตังค์มาก่อนนะครับผม แต่คลิปที่มันได้มันก็มีแน่นอนครับผมแต่ว่าผมมา ทำให้คนดูได้รู้ว่า ในเบ็ด150กับทุน 1,000 บาทเนี่ยมีคนเล่นเปล่าอย่างน้อยก็มีคนเล่นคือผมนะผมอาจจะเคยเห็นหรือเคยเล่นก่อนผมแล้ว ก็ ไม่เป็นไรครับผมก็มาทำคลิปเพื่อสีสันเท่านั้นครับผมสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันแน่นอนครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อครับผมว่าเราจะเอาเทคนิคอะไร ใหม่ๆมาหรือว่าเป็นเกมอะไรใหม่ๆมาครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมแล้วพบกันใหม่ฝากติดตามด้วยนะครับผมพี่โอเคครับผมสวัสดีครับผมที่เจ็บแต่เธอไม่เอา Let's get it.